เดี๋ยวจะมี อีกคนนึงเขาจะมาเป็นคนแก่เหมือนกันเพิ่งมาเข้ามาอยู่ใหม่
โอ้ยเอาเยอะเลยนะ
คุณลุงเป็น
เออ ก็ คิดอยู่ว่าเอ๊ะออกมาจะเอาไงสักหาเติมหนึ่ง ก็คิด
แหมคุณลุงเกือบได้นั่งรถเข็นจริงๆแล้วเนี่ย
เสี่ยง เอาว่าเสี่ยงก็เสี่ยงไง
ไม่เอาเนี่ย ชั่วโมงนี้ฮะ
แกเมื่อก่อนสมัยขับรถหนุ่มๆชอบดิฟไงพอนั่งรถเข็นแกก็เลยอยากดิฟ ถอยถอยถอยพอ
โอ้ยจับล็อกจับ เฮ้ยเฮ้ย มาดงลกนะเนี่ยสีถลอกนะเนี่ย
อยู่ด้วยกันต้องรักกันสิครับ
อยากมีเรื่องเหรอ น้องใหม่เนี่ยนะ
โหน่งมันนะโหน่งมันเนี่ย
เฮ้ย ยังข้างน้องนี่ยังข้างน้องยังไว้น้องนี่ ไอ้พง
เดี๋ยวครับ จำได้ยังไงอะครับ
จำคนจำข้างหลังเหรอ ไปหาที่บ้านมาเขาบอกว่าไม่อยู่
โอ
ก็เลยมาอ้ยู่นี่นานเหรอ
ครอบครัวมาวะสอง
พูดถึงครอบครัวแล้วจะกระทบกระเทือนทางสภาพจิตใจอะครับ
เหรอ
ตอนอยู่เราดูแลเขา ผมเป็นอย่างนี้มันก็พามาสองที่
แกตัวลงนี่บ่อน้ำตาตื้นเนาะ
เลี้ยงไม่ค่อยเก่ง
เราเล่นไม่ค่อยเก่งเหรอฮะ
สอบตกลอกเพื่อนตลอด
คนนี้นะ
พ่อแม่ก็ไม่มีอย่างจะกิน
โอ้
จอง
จงคงจงนะฮะ
นี่เด็กๆเกือบตายแล้ว
เอ้าเพราะอะไรครับ
เอ้าแม่คอกมาหมอตำแยหมาข้าบวิ่งเข้าไปในตลาดเนี่ย เอ้ยยังเดินได้อยู่เปล่า
ไม่เดินมา60 กว่าปีแล้ว
อุ้ย
แล้วก็เริ่มจะเดินได้
อ๋อแล้วยังตอนนี้พอเดินได้ไหมครับคุณลุง
60 ปี
ได้
ไหนลองเดินให้ดูสิครับ
เฮ้ยระวังนะพงนะ
ระวังนะครับคุณลุง
โอ้ ไม่เดินมาต้อง60 กว่าปีแล้ว
อ๋อ
เนี่ยลืมเลยว่าเดินยังไง
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะทำกายบริหารนะครับเป็นกายภาพบำบัดนะครับ
ขามีแรงแต่แขนข้างนี้ยกไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยพูดไปเล่งไป
ข้างนี้มีข้างนี้ขาเขือได้ยังเดินเหินได้อยู่
อ๋อ
โอ้โหข้างนี้ไม่มีเลยเหรอ
เวลาเจอคนเวลาลูกหลานยกมือไหว้อ่ะ
ต้องทำไง
ต้องอย่างนี้เนี่ย
ยกไม่ได้ฮะ
ตรงนี้
อ๋อลักษณะมันแบบเกิดอาการ
ยก
อ๋อ
มันไม่ได้ไม่มีแรง
อันนี้นี่คุณลุงต้องทำกายภาพนะครับ
ไม่ได้
ลองจับไหล่เพื่อนจับไหล่
ยกได้ไหมฮะ
อย่างนี้แค่นี้ได้
เอามือข้างนี้ได้
ครั้งนี้เอาครั้งนี้เพื่อนพยายามต้องพยายาม แรงไม่มีแรงไม่มี
แรงไม่มีจริงๆครับคุณลุงพยายามอีกนี้ฮะ
เอาเหมือนตอนหนุ่มๆนี่ที่ทักทายกัน
ลอง ทักทายกันอ่ะ
เจอแล้วเปี้ยลองไม่มีแรงหรอก เอ๊ะ
โอ้
ไม่ได้
งอกสิไม่ได้
ลองแข็งใจเลยครับ
พยายามเพื่อนพยายาม
เอ๊ะคุณลุ
ไม่ได้
งดีแล้วครับดีแล้ว
ได้แล้ว
พยายามใหม่ครับพยายามใหม่ พยายามใหม่ไหมฮะ
โอ้ยอย่าเลยพยายามใหม่เดี๋ยวแตก
โอ้
เฮ้ยระวังนะเพื่อนนะ
งั้นเดี๋ยว เรา ลองทำการบริหารพร้อมเพลงดีไหมครับคุณลุงครับหมุนหน่อยนะครับ
อ่ะ
หมุนครับคุณลุงหมุนครับ เอาขึ้นมาครับขึ้นมาคุณลุง พอคุณลุงพอ โอ้เพลงไม่ถูกใจเหรอครับ
โอ้ยถ้าเรื่องการตรงการเต้นนี่ใครจะมาเกินเขานี่
โอ้
คนนี้ <laughs> ได้เหรอครับคุณลุง
โอ้ยตอนวัยหนุ่มเนี่ยโอ้โห
โห
ตอนนั้นไปเทคด้วยกันเหรอฮะ
เทคแถวนกสอเรียเป็นไง
เต้นนะคนมุงดูกันเต็มเลย
เต้นเก่ง
เตะแป๊บเดียวถูกเตะสลบ
แสดงว่า ถ้าเธอเขาอาจจะดูน่ารัก
ท่ากวน
โอ้วัยรุ่น
เด็กมันไม่รู้ก็คงมั่งเดียวกันกันแหละมันไม่รู้ นี่ถ้าเต้นเลยจะโชว์สัก 3-4 เพลงเนี่ย
โอ้โห
เพลงเดียวพอเพลงเดียวพออึ๊บหน่อยเดี๋ยว
นี่
มันต้องเอาเพลงรอบเพลงรอบ
เพลงอ่ะ เปิดเพลงมา ดีครับดีครับ ดีครับลุง
มันได้ แหมถ้าขาลีนะ แหมนึกถึงตอนหนุ่มๆอ่ะ
เหนื่อยฮะทานน้ำครับ
อ๋อ
ลุงทานน้ำไหมยังฮะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่กิน
อ๋อ
สกสกร้องสกสกได้ไหม
ลองสกนะ
สกสกเลย
จะร้องให้ฟัง
เพลงเอาเพลงที่กำลังติดหูเลยติดช้างด้วย
เพลงอะไรนะ
เพลงตับเฮ้ยเพื่อนลองสักนิดนึง
สักหน่อยนะครับลุง
เอาลุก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 ดิ
เขาอาจจะขยับได้ครึ่งตัวครับคุณลุง อ๋อ
เออไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคิดมากคิดมาก ก็นี่แหละถ้าไม่เจ้าชู้เมียก็ไม่ตีขาหักหรอก
เขาล้มครับคุณลุงเขาล้มครับ
ล้มไม่ล้มห้องน้ำหรอกรู้ข่าวมา
อ๋อจริงเหรอฮะคุณลุง
เมียตีขาหักบนคอนโดไง
เดี๋ยวก่อนเมียตีขาบนคอนโดแล้วลุงรู้ได้ไงครับ
ลุงอยู่ห้องนึง
อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
อ๋อชอบไปกันสองคนเนาะ
ตัวพี่ชอบกินตับหวาน
เดี๋ยวนะครับคุณลุง
ชอบกินตับหมู
ครับไอ้ปกติเพลงตับของคุณเท่งมันจะเร็วๆนะแต่แนวแต่จังหวะจะเร็วนะฮะ
โอ้ยนี่ก็176แล้วอ่ะ
ไม่ไหวนะฮะ
ไม่ไหว
เอาตามสะดวกครับคุณลุง
ตัวพี่ชอบกินตับหวาน ตัวน้องนั้นชอบทานตำไทย ตำมั่วตำตัวตำแตง ออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับเอ้าตับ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  ตับตับตับ พอแล้วพอ
ไม่ไหว